ดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมก่อนนอนคืนนี้ เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวม ซึ่งอาจจะตรง หรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะ สามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ หรือใครนะคะอยากสมัครสมาชิกนะ มี 50 บาท 80 บาท และ 100 บาทนะคะ สมัครแล้วอย่าลืมแคปหลักฐานมาดูดวงฟรีนะคะ ได้ทางไลน์ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับคืนนี้ ฉันน่ะอยากกอด อยากจูบ อยากสัมผัสเธอมากๆเลยนะ คิดถึงเธอมากๆ และก็อยากให้เธอเชื่อใจ ว่าสิ่งที่ฉันพูดหรือสิ่งที่ฉันแสดงออกเนี่ย มันคือความรู้สึกของฉันจริงๆ แล้วฉันน่ะเคยคิดว่าเราสองคนน่ะไม่เหมาะสมกันหรอก มันมีอะไรที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะฐานะอายุหรือหน้าที่การงานก็ตาม แต่ฉันเองก็รักเธอมาก เธอเข้าใจไหม มากจนมองข้ามเรื่องของความไม่เหมาะสม มากจนมองข้ามความแตกต่างของเรา ฉันไม่สนใจความแตกต่างของเราอีกแล้ว ฉันสนใจแค่ความรู้สึกของตัวเองนะตอนนี้ ฉันมีความสุขมากๆกับการที่ได้รู้จักเธอ ได้เจอเธอ แล้วมีความสุขมากๆกับการที่มีเธออยู่ในชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันจะไม่กลัวสิ่งใดๆอีกแล้ว จะไม่เอาสิ่งใดๆมาทำให้เป็นอุปสรรคในความรักความสัมพันธ์ของเราอีกแล้ว แค่เราใจตรงกัน แค่เรารักกัน แค่นี้ก็พอแล้วสำหรับฉัน ฉันไม่คาดหวังอะไรไปมากกว่านี้นะ ไม่คาดหวังว่า ฉันไม่กลัว ฉันไม่กลัวอะไรไปมากกว่านี้ ฉันรู้แค่ว่ารักก็คือรักอะสำหรับฉันน่ะ แล้วก็อยากให้เราเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ อย่าไปกลัวนะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ฉันจะยังเลือกเธอไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะเรียนรู้กันไม่ได้ แล้วก็อย่าพยายามที่จะปิดบังความรู้สึกหรือว่าเดินหนีไปจากความสัมพันธ์อีกเลย อย่าโกหกฉัน อย่าโกหกความรู้สึกของตัวเอง เดินไปด้วยกันนะ จับมือกันไป ฉันเชื่อว่าเราผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้อยู่แล้ว มันไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก ถ้าใจเราต้องการที่จะไปด้วยกัน ถ้าใจเรารักกัน แล้วก็มั่นคงต่อกัน มั่นคงต่อกัน ฉันเองไม่ได้รู้สึกพิเศษแบบนี้กับใครเลยนะ นอกจากเธอแล้วมันก็มีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นด้วย ฉันก็คาดหวังว่าเธอจะชัดเจน อยากให้เธอชัดเจนกับฉันหน่อย ได้โปรดชัดเจนกับฉันได้ไหม แล้วก็เรามาเริ่มต้นนับหนึ่งด้วยกัน เริ่มต้นด้วยความรักความรู้สึกดีๆ แล้วก็ฉันเองเนี่ยยอมรับนะว่าฉันเป็นฝ่ายชอบเธอก่อน มันผิดไหมล่ะ มันผิดหรือเปล่า ถ้าฉันจะยอมรับความรู้สึกของตัวเองว่าฉันเป็นฝ่ายชอบก่อน ยอมรับก็ได้ ไม่อยากโกหกความรู้สึกของตัวเองอีกแล้ว อยากทำตามความรู้สึกของตัวเอง ชอบก็บอกว่าชอบ รักก็บอกว่ารัก รู้สึกยังไงก็อยากจะบอกความรู้สึกแบบนั้น คือฉันเองก็อยากให้เธอเนี่ย มั่นใจแล้วก็กล้าที่จะยอมรับความรู้สึกของเธอด้วย เหมือนที่ฉันเองเนี่ยก็กล้าที่จะยอมรับความรู้สึกของตัวเองเช่นกัน เธอรู้ไหมว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับฉันนะคือการได้มาพบเธอนะ มันเป็นกำลังใจ เป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของฉันเลย แล้วก็ ฉันอยากดูแลเธอมากกว่านี้ อยากจะเข้ามาเป็นส่วนสำคัญของเธอ ดูแลใส่ใจทนุถนอมเธอ แล้วก็อยากจะดูแลเธอไป ตลอดชีวิตเลย ถ้าเธออนุญาต ถ้าเราไปด้วยกันได้ ฉันอยากขอกอดเธอหน่อยได้ไหม ฉันอยากกอดเธอจริงๆนะ แล้วเธอล่ะอยากให้ฉันอยู่ด้วยไหม อยากที่จะก้าวต่อไปด้วยกันไหม ถ้าเธออยากที่จะก้าวก็ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นนะ สู้ไปด้วยกัน สู้ไป เพราะว่าฉันเองเนี่ย สู้เหมือนที่ฉันสู้อ่ะ เพราะฉันเองก็ไม่ได้ยอมแพ้ แล้วก็อยากให้เธอเชื่อในความรักของฉัน ฉันพอแล้ว เพราะฉันหยุดที่เธอคนนี้แล้ว แล้วก็ไม่ว่าใครจะขยันอ่อยฉันยังไง ฉันก็ไม่สนใจหรอก เพราะว่าสำหรับฉันเธอน่ารักที่สุด ในสายตาฉันเธอน่ารักที่สุด แล้วหัวใจฉันไม่ว่างแล้ว ฉันมีเธออยู่คนเดียว คนอื่นๆไม่สำคัญใดๆกับฉันเลย แค่มีเธอคนเดียวก็พอแล้ว หัวใจของฉันมัน ปิดไปหมดแล้ว ยกให้เธอคนเดียวเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อใจฉันเถอะนะว่าฉันเองเนี่ย รู้สึกดีกับเธอมากๆ นี่คือสิ่งที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูธาตุหรือราศีกันนะคะว่ามีธาตุหรือราศีอะไรบ้าง มีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ เลข4มีราศีกัน มีราศีกันนะคะ มีราศีกุมเลข17เลข9นะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเลข10นะคะ จริงๆอ่ะสีช่วงเนี้ยที่เสริมความรักของคุณเนาะ เป็นสีทองนะคะหรือ สีทองหรือว่าสีเหลืองนะคะเลขก็คือเลข17นะคะ สีที่จะทำให้คุณเหนื่อยนะคะช่วงนี้ควรงดนะก็คือสีออกดำๆสีกรมธาตุสีฟ้าสีม่วงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชื่อเล่นชื่อจริงนะคะนามแฝง Facebook IG ของเขาหรือว่าของคุณดูชื่อ Facebook IG นะคะของเขาหรือว่าของคุณจะมีตัวอะไรบ้างนะคะ มีตัว M นะคะ หรือว่าตัว W มีตัว V มีตัว H มีตัว X มีตัว P มีตัว Q ตัว J และตัว C ค่ะ วันนะคะ จะเป็นวันอังคาร วันศุกร์ วันพฤหัส วันพุธ วันเสาร์นะคะ ก็ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมนะคะ คุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ หรือใครอยากสนับสนุนช่องด้วยการกดคำว่าขอบคุณ หรือ Super Thanks นะคะ ใต้คลิปด้านล่างก็ได้เช่นกันหรือใครสนใจสมัครสมาชิกนะคะ จะมี 50 บาท 80 บาท และ 100 บาท สมัครทาง YouTube นะคะ แล้วก็แคปหลักฐานไปดูดวงฟรีได้ทางไลน์นะคะ แล้วก็ฝากดูคลิปอื่นๆในช่องให้นุ่นด้วยนะคะ วันนี้เราไปก่อนคืนนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆนอนหลับฝันดี ฝันหวานทุกคนนะคะ ฝันแต่เรื่องดีๆนะคะ happy happy ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย